มีภาพบรรยากาศการประชุม ที่สร้างความ รู้สึกไม่สบายใจให้กับคนที่ไม่ชอบนายกนะเรียกว่าภาษาวัยรุ่นในออนไลน์เนี่ยเขาเรียกว่าดิ้นนะโอ้ดิ้นกันระนาวเลยก็มีการหยิบมาโจมตีเรื่องโออวัจนภาษาอ่านภาษาท่าทางพลเอกประยุทธ์ไม่มั่นใจอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ อืม
ล่าสุดนี่อีกประเด็นหนึ่งที่มีการหยิบขึ้นมาโจมตี ก็คือกล่าวหาว่านายกนี่ลอกสปีชของโอบามา ใน Sound of Thailand เนี่ยได้มีการหยิบเอาเรื่องนี้ขึ้นมา โดยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรูปแบบ คำพูด แล้วก็แนวคิดท่อนนี้ที่บอกว่าเราไม่มีแพลน B หรือว่าเราไม่มีโลกใบที่สองเนี่ยมันเป็น แนวคิดซึ่งเป็นวาทะ ที่หลายคนเนี่ยได้มีการพูดกันในวงการสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
แล้วถ้าบอกว่าลอกเนี่ย โอบามาเองเนี่ยก็พูดเหมือนคนอื่นที่เขาพูดก่อนหน้านี้ ใน Sound of Thailand เนี่ยก็ได้หยิบมาเทียบนะฮะมีทั้งโอบามานะและมีทั้ง อีกท่านหนึ่งนะฮะก็คือบันคีมุน นะฮะ นี่ อ่า นี่คือเป็นวาทะเกี่ยวกับเรื่องโลกร้อนเนี่ยที่มีคนเนี่ยใช้กันมาโดยตลอด
ค่ะ
นะฮะ ต้นจริงๆเนี่ยมาจากไหนมาจากใครยังไงนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นแนวคิดหลักในการผลักดันเรื่องนี้นะนายกก็เอามาใช้ นะครับแล้วใน The Matter ที่โค้ดนายกมาเนี่ยนะก็คือบอกว่าเราไม่มีแผนสองในเรื่องของการรักษาเยียวยาสภาพภูมิอากาศ เพราะเราจะไม่มีโลกใบที่สองซึ่งเป็นบ้านของพวกเราได้เหมือนโลกใบนี้อีกแล้ว
อืม
นะก็คือประโยคนี้ที่กล่าวหาว่ามีการลอก แล้วก็ถ้าเทียบกับที่โอบามาพูดนะโอบามาเนี่ยเขาก็จะบอกว่า we only get one planet there is no plan B อันนี้ก็เปรียบเทียบกันนะฮะคือมันก็คล้ายๆกันแต่ถ้าไปดูเนี่ยก็บันคีมุนก็ใช้มาด้วย
ไม่ได้ลอกนะคะ
แล้วก็อีกหลายคนจริงๆเนี่ยก็ใช้มานะ
ค่ะ
ส่วน Twitter อีกอันหนึ่งล่าสุดนะที่น่าจะทำให้อีกหลายคนไม่สบายใจ
นี่
สำหรับคนที่ไม่ชอบพลเอกประยุทธ์แล้วก็อยากจะเห็นว่าโอ้ไม่มีใครคบไม่มีใครให้ราคาในเวทีโลก ใน ยู เอส Embassy Bangkok นะฮะก็คือ Twitter ของทางสถานทูตสหรัฐ ประจำประเทศไทย ยินดีกับนายกประยุทธ์นะฮะแล้วก็แอดประยุทธ์ Official ไปด้วย ประเทศไทยได้รับได้ยกระดับเป้าหมายการดำเนินการในการต่อสู้วิกฤตสภาพภูมิอากาศนะที่กลาสโกว์ แล้วก็ quote คำพูดประธานาธิบดีโจไบเดนในการประชุมเดียวกันว่า เราสามารถพัฒนาเศรษฐกิจสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศพร้อมส่งต่อโลกที่ดีสะอาดและน่าอยู่ขึ้นให้ลูกหลานเราได้ แล้วก็นำเสนอภาพที่ประธานาธิบดีสหรัฐยืนจับมืออยู่กับนายกรัฐมนตรีของไทย
ค่ะ
อันนี้คือทวิตเตอร์ทางการของสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยได้ทวิตตอกย้ำนะฮะ แล้วก็อีกภาพหนึ่งที่นำมาโจมตีทีนี้ก็คือภาพมุมกว้างบรรยากาศในการประชุมที่มีการถ่ายรูปกันนะครับ
นี่ค่ะ ถ่ายรูปจากมุมสูง
สิ่งที่หยิบมาโจมตีก็คือนายกของไทยเนี่ยโอ้ไม่ได้รับความสำคัญเลยโน่นอยู่มุมขวาสุดโน่น
ที่วงวงไว้ตรงเขียวๆอะค่ะ
อยู่ขวาสุดโน่นเลยอยู่ริมสุดเลยไม่มีราคาอะไรเลยเขาเลยไม่ให้อยู่ตรงกลางเห็นไหมอันนี้คือประเด็นโจมตี ทีนี้ถ้าดูฮะ คนที่อยู่ริมเนี่ยไม่ได้หมายความไม่สำคัญ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าคนที่อยู่ริมอีกคนหนึ่งที่อยู่ถัดจากนายกอะ ที่ใส่เสื้อสีเหลืองๆอะเห็นไหมฮะ คนนั้นเนี่ยคือใคร คนนั้นก็คือนายกรัฐมนตรีของเยอรมันแองเจล่าแมร์เคิล
อ่า
แล้วถามว่าแองเจล่าแมร์เคิลเนี่ยไม่สำคัญเลยฮะ แองเจล่าแมร์เคิลนี่คือหญิงเหล็กเลยนะฮะ แล้วเยอรมันเนี่ยคือประเทศบิ๊กเบิ้ม ประเทศพี่ใหญ่ในยุโรปเลย แล้วเศรษฐกิจนี่ใหญ่มาก นะแล้วก็จะมีผลต่อเรื่องปัญหาประเด็นเรื่องโลกร้อนด้วยนะในการแก้ไข เพราะฉะนั้น ไม่ได้เกี่ยวว่าให้ความสำคัญหรือไม่ให้ความสำคัญนะอันนี้ก็ไปอุตส่าห์ไปหยิบมาโจมตีกันนะ แล้วก็ภาพ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่แน่นอนนะที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงกันมากนะนี่ก็คือ ภาพภาพนี้นะซึ่งเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยหลังจากเดินทางกลับมาก็ได้มีการเปิดเผยนะโดยบอกว่าทั้งนายกอังกฤษเจ้าฟ้าชายชาลซึ่งก็ได้มีพระราชดำรัสเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมไปในงานเดียวกันนี้นะ แล้วก็พูดถึงบรรยากาศการประชุมนายกบอกว่าเป็นโอกาสดีที่ท่านที่เจ้าฟ้าชายชาลส์ได้มีพระราชปฏิสันถานกับตัวนายกนะฮะซึ่งถ้าไปดูภาพเมื่อสักครู่เนี่ย เป็นภาพที่ ให้ทั้งอารมณ์ความรู้สึก นะฮะ ทรง เอาพระหัตถ์เนี่ยไปแตะที่นายกรัฐมนตรีไทยแบบ แบบเป็นมิตรนะ
ค่ะ
นะฮะนี่บรรยากาศที่อบอุ่นมาก นายกเมื่อวานนี้เดินทางกลับมาก็พูดถึงบรรยากาศการประชุมภาพรวมนะฮะว่าไทยเราไปเนี่ยเราไม่ได้มีแต่คำสัญญาเราไปเราบอกด้วยว่าเราทำอะไร แล้วเราทำแล้ว เกินเป้าด้วยจากการประชุมคราวก่อนโน้นที่ปารีสเพราะฉะนั้นเราจึงถูกมองด้วยสายตาที่ชื่นชมมาก แล้ววันนี้เราไปประกาศเราจะเร่งทำมากกว่าเดิมอีกนะฮะ นั่นคือบทบาทของไทยบนเวทีโลกแม้ว่าจะไม่ใช่เวทีที่มีคอมมิตอะไรว่าเอาหลังจากนี้การค้าระหว่างกันเพิ่มเท่านั้นเท่านี้นะอ่าแต่มันเป็นเวทีที่ทำให้ได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้นำในชาติต่างๆทั่วโลกอ่าอันนี้ก็เป็นงานที่กลับมาแล้วเมื่อวานนี้นายกแล้วก็ได้มีการโพสต์เมื่อคืนที่ผ่านมาฮะประยุทธ์จันทร์โอชา Official ก็คือตอกย้ำนะว่าพี่น้องประชาชนที่รักครับคำว่าโลกกำลังป่วยไม่ใช่คำพูดเกินจริง ไม่เพียงแต่วิกฤตโควิดในขณะนี้เท่านั้นแต่ภาวะโลกร้อนก็เป็นอีกหนึ่งภัยเงียบ คือนายกก็มาโพสต์เพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่าไอ้เรื่องที่ไปประชุมเนี่ย มันไม่ไกลตัวเลย
มันสำคัญมาก
นะ แล้วก็นำเป็นภาพสรุปด้วยว่า
ค่ะ
ใต้กรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ไทยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคพลังงานและขนส่งมากกว่าเป้าหมายสองเท่า เร็วกว่าแผนหนึ่งปีนะ แล้วก็ไทยปล่อยก๊าซเรือนกระจกร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ของก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยกันทั่วโลก ของเรานี่แค่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง แต่ ไทยเป็นหนึ่งในสิบประเทศที่ได้รับผลกระทบร้ายแรงที่สุดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ค่ะ
ด้วยทำเลที่ตั้งของเราเองด้วยนะฮะแล้วก็ด้วย บริบทของโลก นายกได้ประกาศเจตนารมณ์ว่าไทยจะแก้ปัญหาภูมิอากาศอย่างเต็มที่ด้วยทุกวิถีทางแล้วก็ประกาศเป้าหมายตามที่ได้ประกาศไปแล้วนะฮะอันนี้คือสิ่งที่นายกโพสต์ในแฟนเพจ Official ทีนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยส่งกำลังใจไปให้นายกด้วยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมรสุมรุมกระหน่ำเป็นภาพภาพนี้นะนี่
นี่ค่ะ
ลุงตู่ลุงสู้สู้ เห็นไหมเป็นภาพวาด
เป็นภาพนายกหลับตานิ่งสงบนะคะ
เป็นภาพน่าจะเป็นภาพถ่ายที่ใช้
ค่ะ
ที่ใช้เอฟเฟกต์นะ
อืม ให้กลายเป็นภาพวาด
แล้วก็มีถ้อยคำว่า ไม่เคยมีรัฐบาลชุดไหนที่มีศึกรอบด้านแบบนี้ เพราะไหนจะเกิดโรคระบาดไหนจะมีโจรในคราบม็อบ ไหนจะฝ่ายค้านที่สุมหัวกันสาดโคลนใส่ตลอดเวลา แต่ลุงตู่ยังคงตั้งใจทำหน้าที่อันหนักหน่วงอย่างไม่ท้อถอยและยังคงเดินหน้าอย่างเด็ดเดี่ยว พร้อมด้วยรอยยิ้มที่บ่งบอกถึงความเชื่อมั่น มั่นใจ ที่จะทำให้ประชาชนมีความสุขเหมือนเดิมขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ลุงตู่ครับ คือข้อความนี้กับภาพนี้มาด้วยกัน
ค่ะ
มีการโพสต์อยู่ในโลกออนไลน์นะอันนี้เป็นการส่งกำลังใจ
อีกหนึ่งกำลังใจ
ไปให้นายกรัฐมนตรีต้อนรับกลับมาตุภูมิ
ค่ะ
นะกลับมาเจอกับอะไรคราวนี้ไม่ใช่โลกร้อนนะแต่เป็นการเมืองร้อนนะอันนี้คือช่วงแรกทีนี้ก่อนจะพักกันเนี่ยมีอะไรสวยๆมาให้ดูนะฮะ ใน Facebook มิสเตอร์ ยู Design คือคุณอาร์มท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะเคยสงสัยว่าโอ้ยวัดเก่า
อา
ในสมัยโบราณจริงๆสมัยอดีตเนี่ยที่มันยังไม่เป็นซากปรักหักพังเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง
ค่ะ
นะปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่ช่วยได้เยอะก็คือหนึ่งเรื่องโบราณคดีด้วยการสืบค้นรูปพรรณสันฐาน แต่สองสิ่งที่ทำให้คนได้เห็นภาพชัดก็คือเรื่องของกราฟิก นะในแฟนเพจ มิสเตอร์ ยู Design นะฮะ เป็นแฟนเพจที่ มีการใช้โปรแกรมกราฟิกนะทำเป็นโมเดลขึ้นมานะ
หมุนรอบตัวเลย
อันนี้คุณชัยชิดเสตพรามนะอันนี้ต้อง ถือได้ว่าเป็น creator นะในแฟนเพจ มิสเตอร์ ยู นะ อันนี้เป็นที่วัดตระพังทองหลาง
ค่ะ
จังหวัดสุโขทัย